วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในห้องปฏิบัติการสำหรับการตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าในคน ผู้ปฏิบัติงานต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าก่อนเริ่มปฏิบัติงาน มีความรู้ความสามารถในการตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าในคนทางห้องปฏิบัติการ มีความรู้ด้านระบบคุณภาพและความปลอดภัยทางห้องปฏิบัติการ การสวมใส่และถอดอุปกรณ์ปกป้องส่วนบุคคล Personal Protective Equipment หรือ PPE หมายถึงเครื่องแต่งกายชนิดพิเศษสำหรับใช้ปกปิดร่างกาย เพื่อป้องกันผู้สวมใส่จากการสัมผัสเชื้อโรค ป้องกันและลดโอกาสการติดเชื้อจากการปฏิบัติงาน ขั้นตอนการใส่ PPE สำหรับห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 2 ผู้ปฏิบัติงานต้องเปลี่ยนรองเท้าสำหรับใส่เฉพาะในพื้นที่ห้องปฏิบัติการ โดยเป็นรองเท้าชนิดหุ้ม ปิดบริเวณปลายเท้า สวมหน้ากากอนามัย วางหน้ากากบนใบหน้า ปิดคลุมบริเวณจมูก ปาก ดึงสายคล้องหูทั้งสองข้าง คลี่หน้ากากให้คลุมถึงบริเวณคาง กดแถบอลูมิเนียมให้แนบกับสันจมูก สวมหมวกคลุมผม คลี่หมวกคลุมผมออก และสวมคลุมผมทั้งหมดให้เรียบร้อย สวมเสื้อกาว เลือกขนาดที่เหมาะสม สอดแขนเข้าไปในแขนเสื้อคลุม โดยให้ด้านเปิดของเสื้ออยู่ด้านหลัง ดึงตัวเสื้อด้านหลังให้ปิดบริเวณคลุมด้านหลังให้มิดชิด ผูกสายด้านหลังบริเวณต้นคอและเอว เป็นเงื่อนกระตุก สวมครอบตานิรภัย โดยสวมให้แนบสนิทกับใบหน้า สวมถุงมือชั้นที่ 1 โดยตรวจสอบการรั่วของถุงมือ สวมถุงมือให้ขอบถุงมือ ปิดคลุมชายแขนเสื้อกาว แล้วใช้เทปพันโดยรอบปิดยึด ระหว่างถุงมือชั้นที่ 1 กับแขนเสื้อกาว เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันผิวหนังบริเวณข้อมือสัมผัสเชื้อโรคขณะปฏิบัติงาน สวมถุงมือชั้นที่ 2 ขั้นตอนการถอด PPE สำหรับห้องปฏิบัติการชีวนิรภัยระดับ 2 ถอดถุงมือชั้นนอก หลังจากปฏิบัติงานเสร็จ ผู้ปฏิบัติงานต้องถอดถุงมือชั้นนอกด้วยวิธีที่เหมาะสม ทิ้งภายในตู้ Biosafety Cabinet ถอดครอบตานิรภัย ถอดเสื้อกาว แกะเทปที่ยึดระหว่างถุงมือและแขนเสื้อกาวออก ปลดสายรัดที่ผูกไว้ด้านหลังที่บริเวณเอวและต้นคอ ค่อยๆถอดกาวออก โดยจับผิวด้านในเสื้อกาวบริเวณด้านหลังต้นคอ ดึงลงมาที่ไหล่ การถอดต้องม้วนให้ด้านนอกของเสื้อกาวเข้าด้านใน ม้วนพับแล้วทิ้งเสื้อกาวลงในถังขยะติดเชื้อ ถอดหมวกคลุมผม ใช้มือข้างถนัดดึงหมวกคลุมผมออกให้พ้นศีรษะ ระวังไม่ให้สัมผัสร่างกาย แล้วทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ ถอดถุงมือชั้นใน ทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ ถอดหน้ากากอนามัย จับสายที่คล้องหูทั้งสองข้าง ดึงออกช้าๆ ระวังอย่าให้บริเวณผิวด้านหน้าของหน้ากากสัมผัสกับร่างกาย ทิ้งหน้ากากอนามัยลงในถังขยะติดเชื้อ จากนั้นล้างมือด้วยวิธีที่ถูกต้องก่อนออกจากห้องปฏิบัติการ แผนผังห้องปฏิบัติการสำหรับตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าในคน แผนผังห้องปฏิบัติการสำหรับตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้า ด้วยเทคนิค Nested RT-PCR เนื่องจากมีขั้นตอนการสกัดสารพันธุกรรม จึงจำเป็นต้องแยกห้องปฏิบัติการสกัดสารพันธุกรรม และห้องปฏิบัติการ PCR ออกจากกัน โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น 1. พื้นที่เตรียมน้ำยา 2. พื้นที่เตรียมตัวอย่าง 3. พื้นที่วิเคราะห์ผล โดยคำนึงถึงทิศทางการไหลของการทำงาน Workflow เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของวัตถุตัวอย่างในแต่ละขั้นตอนการตรวจ และเพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อบุคลากรในการปฏิบัติงาน และป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อสู่สิ่งแวดล้อมภายนอก วัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือภายในห้องรับและสกัดตัวอย่าง เครื่องดูดจ่ายสารละลายอัตโนมัติ ไปเปต filter tip เครื่องหมุนเหวี่ยง เซนทริฟิวจ์ ตู้ชีวนิรภัย Biosafety Cabinet Class 2 ตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส Refrigerator Deep Freezer ตู้แช่แข็งชนิดพิเศษ อุณหภูมิ-70 องศาเซลเซียส เครื่องเขย่าสารละลาย Vortex น้ำยาฆ่าเชื้อ 70% แอลกอฮอล์ ชุดน้ำยาสำหรับสกัด RNA หลอดทดลอง DNS RNS ฟรี ขนาด 1.5 มิลลิลิตร วัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือ ภายในห้องเตรียมน้ำยา เครื่องดูดจ่ายสารละลายอัตโนมัติ ไปเปต filter tip ตู้เย็น อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส Refrigerator ตู้แช่แข็ง อุณหภูมิ -20 องศาเซลเซียส Freezer เครื่องเขย่าสารละลาย Vortex เครื่องปั่นเหวี่ยงขนาดเล็ก Spin Down Centrifuge น้ำยาฆ่าเชื้อ 70% แอลกอฮอล์ แท่นวางหลอดทดลองชนิดเก็บความเย็น Cooling Rack ตู้ปฏิบัติงาน PCR PCR Cabinet หลอดทดลอง DNS RNS ฟรี ขนาด 1.5 มิลลิลิตร หลอดทดลองขนาด 0.2 มิลลิลิตร PCR Tube ชุดน้ำยาสำหรับเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม วัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือ ภายในห้องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม เครื่องเพิ่มปริมาณสารพันธุกรรม PCR Thermocycler ตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส Refrigerator เครื่องปั่นเหวี่ยงขนาดเล็ก Spin Down Centrifuge น้ำยาฆ่าเชื้อ 70% แอลกอฮอล์ วัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือ ภายในห้องเจลอิเล็กโทรโฟรีซิส ชุดเจลอิเล็กโทรโฟรีซิส เครื่องถ่ายและวิเคราะห์ภาพเจล เครื่องดูดจ่ายสารละลายอัตโนมัติ ไปเปต Filter tip ตู้เย็นอุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส Refrigerator น้ำยาฆ่าเชื้อ 70% แอลกอฮอล์ เครื่องชั่ง ไมโครเวฟ อะการโรสเจล TBE Buffer Standard DNA Marker DNA Staining Reagent แผนผังห้องปฏิบัติการสำหรับตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยเทคนิค Direct Fluorescent Antibody Test DFA วัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือสำหรับตรวจยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยเทคนิค DFA เครื่องดูดจ่ายสารละลายอัตโนมัติไปเปต Filter tip แผ่นสไลด์และแผ่นปิดสไลด์ กล้องฟลูออเรสเซนต์ไมโครสโคป ตู้ชีวนิรภัย Biosafety Cabinet Class 2 ตู้เย็น อุณหภูมิ 2-8 องศาเซลเซียส Refrigerator น้ำยาฆ่าเชื้อ 70% แอลกอฮอล์ ตู้บ่มอุณหภูมิ 37 องศาเซลเซียส อุปกรณ์สำหรับล้างแผ่นสไลด์ Wash Chamber กล่องเก็บความชื้น Moist Chamber PBS Buffer Absolute Acetone FITC Anti-Rabies Monoclonal Globulin.